อ่า วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Seikonaut นะครับ หรือ อ่า เป็นหนึ่งใน Seikomod นะครับ อันนี้เราจะมาดำน้ำกันเห็นเห็นเลยนะครับ นี่นั่งอยู่ในอ่างสปานะครับ นี่นะครับเห็นไหมเนี่ย แต่ลงน้ำมาแล้วนะ สบายสบาย นะครับ น้ำไม่เข้าแน่นอน เดี๋ยวจะไปถ่ายว่ายน้ำ นะครับ อันนี้ก็ ข้อดีนะครับ ก็ ใกล้เคียงนะครับ อ่า เป็น movement เอ็น เอช สามสิบห้า หรือ เอ็น เอช สามสิบห้า นะครับ อ่า มี มีเดทนะครับ ชัดเจนหน้าปัดสวยนะครับ อ่า ใช้ตัวหนังสือ มีคำว่า automatic นะครับ แล้วก็โลโก้ของ Seiko นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่อง Seiko แน่ๆอยู่แล้วเนาะ อันนี้เราตัดสายมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ข้อเสียนะครับ ตัดสายยุ่งยากมาก ตัดสายได้ยุ่งยากขั้นเทพนะครับ ขนาดเป็นแค่ push pin นะครับ จะต่างกับพวก Homage ของ Rolex นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า push pin นะครับ ไม่ใช่ screw down pin เนาะ แค่ อ่า ให้ดูตัวเรือนใกล้ๆนะครับ แล้วก็ตัวเคสก็แกะออกได้นะครับ ค่อนข้างจะหนานิดนึง เขาว่าเป็น sapphire ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เราไม่ไม่คิดว่าเขาจะลงทุนใส่ sapphire ไว้ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเป็น เอ็น เอช สามสิบห้า แน่ๆนะครับ แล้วก็เดินตรงมากนะครับ เปลี่ยนเวลาตอน midnight พอดีเป๊ะเลย เที่ยงคืนปั๊บมันเปิดปั๊บเลย อ่า ก็เป็นเครื่อง เอ็น เอช ตัวที่ดีหน่อยนะครับ เอาลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำ นะครับ อ่า butterfly clasp นะครับ อ้านิดหน่อยนะครับ ปิดปุ๊บ นี่ครับ อันนี้มันลงสนิท แต่ว่าพอใส่สายไปแล้วมันจะหลุดนิดหน่อยนะครับ push pin แข็งมาก แล้วก็ มันก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนตัวที่เป็น screw down pin เนาะ มีใส่ข้างละ ตัดออกไปทั้งหมด ห้าข้อมั้ง ครับ ก็ ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ซื้อมาจากน้องเจ นะ มาถึงออสเตรเลียแล้วพี่โดนค่าส่งไปอีก แปดร้อย ห้าสิบ บาท แต่สองเรือนนะ ส่งไอตัว ส่งไอตัวนี่มาด้วยอะไรวะ ส่งไอ Datejust มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันเมืองไทย อาจจะเอา จี เอ็ม ที เพิ่มสักตัว แต่ว่าดูแล้วพี่ชอบ Pagani มากกว่า นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้ Pagani ก็มี เอ็น เอช สามจุดสี่ นะครับ <coughs> รุ่นนี้แนะนำนะครับ คิดว่า จี เอ็ม ที อาจจะแพงหน่อยขึ้นไปถึง สี่พัน กว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น จี เอ็ม ที มันก็จะมีเข็ม เข็มอ่าอ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่านี่เป็น เรียกว่า homage ของปาเต็กเรือนแรกเลยนะ ผมไม่เคยเล่นปาเต็กเลย เล่นแต่พวกอ่า อ่า เอ พี Royal Oak กับ Submarine จี เอ็ม ที Datejust Day-Date อ่า แล้วก็ Seiko พวกรุ่นของ Saber นะครับ ไปดูในช่องดู โอเคครับ เดี๋ยวรับสายโทรศัพท์ก่อน